สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน ในหน่วยที่สองของชุดวิชาการฝึกปฏิบัติเสริมทักษะการผลิตพืช ในชื่อเรื่อง โรงเรือนเพื่อการผลิตพืชและการปฏิบัติในโรงเรือนนั้น ประกอบด้วยสามตอน ซึ่งแต่ละตอนจะมีรายละเอียด การทำงานของระบบต่างๆมีการนำเอาทั้งสามตอนนั้นมาเกี่ยวข้อง และหาความสัมพันธ์ในการผลิตพืชในโรงเรือน เพื่อให้ ตรงตามภาพที่ จะเห็นในต่อไปนี้ จากหน่วยที่สอง ได้กล่าวถึงระบบหลักของการผลิตพืช ซึ่งประกอบด้วย สี่ช่วง หรือสี่ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นขั้นตอนของการขยายพันธุ์พืช หมายถึง การขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเมล็ด หรือการตัดชำส่วนขั้นตอนที่สอง เป็นขั้นตอนการผลิตพืชขนาดเล็ก หมายถึงต้นพืชที่ได้จากการขยายพันธุ์ดังกล่าว มาเลี้ยงดู ในสภาพ การอนุบาลต้นพืช ในขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนที่สามนั้น เป็นขั้นตอนของการผลิตพืชที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หมายถึงการอนุบาลต้นพืชจากต้นขนาดเล็ก มาถึงต้นขนาดใหญ่ ซึ่งระบบการเลี้ยงดูจะแตกต่าง จากต้นพืชในขั้นตอนที่สาม ซึ่งจะต้องมีการเอาใจใส่ ดูแลผิดแผกแตกต่างกันไป ส่วนขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นตอนที่สี่นั้น เป็นขั้นตอนของการเตรียมต้นพืชออกสู่ตลาด หมายถึงเป็นต้นพืชที่พร้อมที่จะออกจำหน่าย ในตลาดได้แล้ว ในขั้นตอนแต่ละขั้นตอน จะประกอบด้วยขั้นตอนย่อย เพื่อช่วยเสริมการทำงาน ในแต่ละขั้นตอนหลัก ให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น มีอาคารเพื่องานขยายพันธุ์ และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับงานขยายพันธุ์ โรงเรือนเพื่อปลูกและเลี้ยงดูพืชในขนาดต่างๆ ภาชนะเพื่อปลูกต้นพืช ที่มีขนาดและลักษณะต่างๆกัน วัสดุปลูกหรือเครื่องปลูก เพื่อใช้เพาะเมล็ด ตัดชำ และปลูกพืชที่มีขนาดต่างๆ แต่เนื่องจากมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัด ในลำดับเรื่องราวต่อไปนี้ จึงเสนอเพียงการปฏิบัติงาน ในโรงเรือนผลิตพืชที่เป็นมาตรฐานแบบการค้า ซึ่งเป็นระบบที่ใช้กันทั่วโลกสำหรับเป็นการค้าการขาย และก็สามารถที่จะส่งออกขายในต่างประเทศ นอกจากในประเทศแล้ว ระบบที่จะเห็นในต่อไปนี้ เป็นระบบอัตโนมัติที่บังคับด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งการระบบแสง การให้น้ำ การรักษาความชื้น การให้ปุ๋ย ซึ่งท่านจะได้เห็นดังต่อไปนี้
โรงเรือนเพื่อการผลิตพืชเป็นสถานที่สำหรับทำงานด้านขยายพันธุ์และอนุบาลพืชทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ โรงเรือนมีหลายประเภทเนื่องจากความแตกต่างของพืชที่ผลิต รวมทั้งการขยายพันธุ์และอนุบาลพืชในระยะต่างๆจนออกสู่ตลาด ต้นอ่อนพืชไม่ว่าจะได้มาจากการขยายพันธุ์พืชวิธีใดก็ตามจะถูกนำมาปลูกในวัสดุปลูกที่เตรียมไว้ โดยวัสดุปลูกจะถูกอบเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนำไปบรรจุในภาชนะปลูก
ก่อนที่เราจะนำวัสดุปลูกไปเพื่อปลูกพืชนะฮะก่อนที่จะไปนำไปเข้าเครื่องจักรต่างๆ เราจะนำวัสดุปลูก มาอบฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำนะฮะที่ความร้อน เก้าสิบ องศาเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที โดยเครื่องจักรตัวนี้นะฮะเรียกว่าเครื่อง Sterilizer Machine นะครับเป็นเครื่องต้มน้ำนะฮะให้เป็นไอ แล้วนำไอน้ำที่ได้ไปอบฆ่าเชื้อวัสดุปลูกนะครับ ที่ความร้อน เก้าสิบ องศาที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เมื่อน้ำถูกต้มจนกลายเป็นไอที่มีความร้อน เก้าสิบ องศา จะถูกปล่อยมาตามท่อทางที่ไอน้ำจะวิ่งมานะครับ จากนั้นจะเข้ามาที่ภาชนะสำหรับ อบฆ่าเชื้อ วิ่งมาตามท่อ steam pipe นะฮะ steam pipe คือตัวนี้นะครับ ตัว steam pipe เราจะเจาะรูไว้นะฮะเจาะรูเพื่อให้ไอน้ำขึ้นมาตามรู เมื่อไอน้ำถูกปล่อยมานะครับ ตัว steam pipe ตัวนี้จะถูกคลุมด้วยวัสดุปลูก คือดินหรือวัสดุปลูกตัวอื่นก็ได้นะครับจากนั้นด้านบนเราจะคลุมด้วยผ้าแบงเก็ตแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำสูญเสียไปในอากาศ เพื่อให้ไอน้ำสม่ำเสมอและคงที่และให้ความร้อนคงที่เป็นเวลานาน สี่สิบห้า นาที คลุมไอน้ำไว้ไม่ให้น้ำระเหยออกไปนะครับ เราจะเอาวัสดุปลูกมาคลุมไว้ ด้วยผ้าแบงเก็ตอย่างนี้นะครับ เมื่อไอน้ำมาผ่านเข้ามาในท่อที่เจาะรูก็จะปล่อย ปล่อยไอน้ำผ่านมายังวัสดุปลูกอันนี้นะครับวัสดุปลูกได้รับความร้อนก็จะถูกฆ่าเชื้อโรคที่ติดมานะครับ
โรงเรือนเพื่อการอนุบาลพืชจะถูกแบ่งออกตามอายุของต้นพืชที่นำมาอนุบาล โดยโรงเรือนทั้งหมดจะมีการควบคุมการให้แสง อากาศ ความชื้น น้ำ และอุณหภูมิโดยคอมพิวเตอร์จากอาคารศูนย์คอมพิวเตอร์กลาง โรงเรือนอนุบาลหนึ่งเป็นโรงเรือนปลูกพืชสำหรับอนุบาลพืชขนาดเล็ก ซึ่งอ่อนแอมากจำเป็นต้องปรับสภาพให้พืชมีความแข็งแรงจึงต้องมีการดูแลควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือนเป็นพิเศษ มีระบบต่างๆเพื่อควบคุมและปรับสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือนให้เหมาะสมกับระยะการเจริญเติบโตของพืชที่เพิ่งย้ายปลูกจนถึงเริ่มตั้งตัวได้
สำหรับโรงเรือนอนุบาลที่หนึ่งมีมีหน้าที่หลักคืออนุบาลพืชที่ออกมาจากห้องปฏิบัติการ การอนุบาลพืชในโรงเรือนนี้จะมีลักษณะพิเศษกว่าโรงโรงเรือนอื่นๆ ก็คือว่า โรงเรือนนี้จะมีลักษณะความชื้นและอุณหภูมิที่ต่ำกว่าโรงเรือนอื่น คืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และความชื้นมากกว่าโรงอื่น คือประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับความเข้มแสงนั้นเราก็จะมีการพรางที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรือนนี้จะมีหน้าที่อนุบาลพืช ที่ออกมาจากห้องปฏิบัติการ โดยการอนุบาลพืชนั้น จะย้ายออกจากโรงเรือนนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช เช่นหน่อไม้ฝรั่งจะมีการอนุบาลอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากนั้นเราจึงทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกจากถาดหลุม เจ็ดสิบสอง หลุม เป็นใส่ถุง สามคูณเจ็ด ในโรงเรือนอนุบาลที่สอง แล้ววัสดุปลูกก็จะเปลี่ยนแปลงไป ส่วนกล้วยนั้นเมื่ออนุบาลในโรงเรือนนี้เพียงหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะย้ายปลูกในโรงเรือนอนุบาลสองได้แล้วสำหรับพืชแต่ละชนิดจะมีอายุการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ว่าโรงเรือนนี้จะมีมีการอนุบาลพืชในโรงเรือนที่หนึ่ง เมื่ออายุเท่าไหร่แล้วจึงจึงทำการย้ายไปโรงเรือนที่สองขึ้นอยู่กับว่าเราต้องดูชนิดของพืชเป็นหลักค่ะ
โรงเรือนอนุบาลสองเป็นโรงเรือนปลูกพืชเพื่ออนุบาลพืชที่เริ่มแข็งแรงและตั้งตัวได้จากโรงเรือนอนุบาลหนึ่งหรือกิ่งชำจากโรงเรือนแม่พันธุ์ขยายซึ่งยังต้องการการดูแลมากเช่นกัน มีระบบควบคุมต่างๆในโรงเรือนเพื่อปรับสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือนให้เหมาะสมกับระยะการเจริญเติบโตของพืชและค่อนข้างใกล้เคียงกับสภาพภายนอก
โรงเรือนอนุบาลพืช ขั้นที่สองนั้นจะมีการอนุบาลพืชจากโรงเรือนอนุบาลหนึ่งย้ายเข้าโรงเรือนอนุบาลสองการย้ายพืชนั้นเราจะย้ายวัสดุปลูกด้วยเพราะฉะนั้นพืชแต่ละชนิดต้องการวัสดุปลูกที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นหน่อไม้ฝรั่งต้องการวัสดุปลูกที่มีการระบายน้ำที่ดีจึงต้องมีการใส่ขี้เถ้าแกลบมากขึ้นส่วนกล้วยนั้นต้องการวัสดุปลูกที่มีความชื้นสูงจึงอาจจะใส่พิษมอสหรือว่าขุยมะพร้าวเข้าไปแทนเพื่อให้อุ้มน้ำเพราะว่าเป็นพืชที่ชุ่มน้ำต้องการน้ำมากส่วนโรงเรือนอนุบาลที่สองนี้มีลักษณะของการอนุบาลคือต้องการอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียสความชื้นอยู่แค่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการพรางแสงนั้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอกับการเจริญเติบโตของพืชแล้วค่ะ การให้น้ำก็ควรจะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอการให้น้ำนั้นควรจะให้น้ำขึ้นโต๊ะและลงโต๊ะการให้ปุ๋ยจะฉีดพ่นทางใบหรือให้เป็นปุ๋ยเม็ดก็ได้แล้วเพราะว่าพืชมีการเจริญเติบโตทางรากพอที่จะมีการดูดซับปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตได้แล้วค่ะ
โรงเรือนอนุบาลสามเป็นโรงเรือนผลิตพันธุ์พืชเพื่อรอการจำหน่ายให้แก่เกษตรกร ใช้อนุบาลพันธุ์พืชที่มีความแข็งแรงสามารถปรับตัวพร้อมออกสู่สภาพแวดล้อมภายนอกโรงเรือนได้ มีระบบต่างๆที่จำเป็นเท่านั้นเช่น ระบบควบคุมสภาพอากาศและชลประทาน ระบบตาข่ายพรางแสง ระบบน้ำแบบประหยัด ระบบใส่ปุ๋ยในระบบน้ำและระบบพ่นสารเคมีควบคุมศัตรูพืช
สำหรับโรงเรือนอนุบาลที่สาม Shade House เป็นโรงเรือนที่อนุบาลพืชต่อจากโรงเรือนอนุบาลสองซึ่งจะรับพืชจากโรงเรือนอนุบาลสองมาอนุบาลต่อเพื่อปรับอุณหภูมิสภาพความชื้นภายนอกให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศภายนอกสำหรับโรงเรือนอนุบาลนี้จะไม่มีสภาพควบคุมภูมิอากาศเหมือนในโรงเรือนคือจะไม่มีระบบ อี แวป ไม่มีระบบการพ่นหมอกไม่มีระบบการควบคุมความความร้อนความเย็นมีแต่ระบบผ้าเฉดซึ่งมีผ้าเฉดนี้จะให้จะพรางแสงเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระบบการให้น้ำนั้นจะมีระบบการให้น้ำแบบหัวน้ำหยดเพียงอย่างเดียวซึ่งจะไม่มีการเพิ่มความชื้นหรือสปริงเกอร์ใดๆทั้งสิ้นส่วนการให้ปุ๋ยนั้นเราจะให้ปุ๋ยทางเม็ดหรือให้ปุ๋ยทางรากดูดซึมได้แล้วเพราะว่าพืชมีการเจริญเติบโตเหมาะที่ที่จะส่งออกสู่แปลงเกษตรกรแล้ว ส่วนการ ระบบโต๊ะนั้นเราก็จะไม่มีระบบโต๊ะเราจะวางกับพื้น ลักษณะกระถางจะมีลักษณะกระถางที่ใหญ่ขึ้นประมาณ สิบสอง นิ้วเพื่อให้พืชมีการเจริญเติบโตของลำต้นและรากได้อย่างเต็มที่ ส่วนพืชในโรงเรือนนี้จะมีลักษณะที่หลากหลายเพราะเราจะรับอนุบาลพืชทุกชนิดเพื่อพร้อมสู่แปลงเกษตรกรค่ะ
การขยายพันธุ์โดยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ได้พืชที่มีคุณภาพดีตรงตามสายพันธุ์และมีปริมาณมากพอกับความต้องการ เมื่อนำพันธุ์พืชออกสู่สภาพภายนอกจำเป็นต้องมีโรงเรือนพิเศษดังที่ได้ชมไปแล้วสำหรับการปรับสภาพต้นพืชและเลี้ยงให้ต้นพืชเจริญเติบโตสมบูรณ์มีเปอร์เซ็นต์การรอดสูงสุดพร้อมที่จะนำออกปลูกในสภาพไร่นาได้อย่างมีประสิทธิภาพ